ทุกคน โอ้ยขอบคุณครับ ตอนนี้นะคะควีนโอกำลังคัดมังคุดอยู่นะคะ แล้วก็ แพ็คใส่ลังเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ได้ประมาณ 110 กิโลนะคะ ที่อยู่ในกล่องเรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่ายังมีบางส่วนที่เรายังไม่ได้คัดนะคะ ก็คืออยู่ในลังนี้ แล้วก็ในสวนก็ยังเก็บอยู่ค่ะ แล้ว จริงๆอ่ะวันนี้ก็มีส่งทั้งทุเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นทุเรียนที่แบบคนรู้จักเป็นเพื่อนๆกันนะที่เขาอยากทานนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ว่าจะขายทุเรียนนะคะ แต่ด้วยความที่พอลงไปแล้วก็มีคนอยากทานเยอะเหมือนกันก็เลยจะส่งให้ แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้ผู้ช่วยของเราน้องอะไรครับ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป้าโอจะแบบว่าปอกให้น้องนะ นี่ครับ นี่ ว้าว สวย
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 ชิมเลยครับ โอ้โห อร่อยไหมครับ
ใช่
อร่อย วันนี้มีพรีเซนเตอร์ มีผู้ช่วยส่วนตัวคนเล็กๆ มาช่วยเราคัดนะคะ ใครที่อยากจะทานมังคุดนะคะควีนโอก็ยังเก็บอยู่ทุกวันค่ะ เก็บตามออเดอร์ สามารถที่จะทักมาใน LINE นะคะ 080-058-6462 หรือจะทักมาในเพจนี้ได้เลยค่ะเพจ Queen O Queen of Fruit นะคะ แล้วเดี๋ยว Queen O จะคัดเองกับมือ คัดกับคุณแม่ แล้วจัดส่งตรงไปที่บ้านของคุณ เดี๋ยวยังไง Queen O ขอตัวไปส่งของก่อนนะคะทุกคน
Okay.
บ๊ายบายค่ะ